ประวัติความเป็นมาวัดวาโยนคร วัดห้วยน้ำซับ หรือที่เรียกกันติดปากว่า วัดพระธาตุวาโย เป็นวัดที่มีชื่อเสียงในเขตอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา แวะชมพระมหาเจดีย์พระธาตุวาโย ที่มีรูปทรงเจดีย์สามสี ไม่เหมือนที่ไหน งดงามแปลกตา ราวกับช้างเผือกในป่าใหญ่ ภายในมีลวดลายวิจิตรสวยงาม กราบสักการะบูชาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ และขึ้นไปยังชั้นบนขององค์เจดีย์ เพื่อจะชมวิวทิวทัศน์อ่างเก็บน้ำลาดกระทิง วัดห้วยน้ำซับ ตั้งอยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำลาดกระทิง ในอำเภอสนามชัยเขต หากเดินทางจากเมืองฉะเชิงเทรา ใช้เส้นทางเข้าสู่อำเภอท่าตะเกียบ ทางที่จะเข้าสู่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขาอ่างฤาไน วัดพระธาตุวาโยก็จะถึงก่อน วัดห้วยน้ำซับ เดิมเป็นเพียงสำนักสงฆ์ หลังจากนั้นคุณแม่สุจิตราพานทอง และคณะศิษย์ร่วมกันสนับสนุนให้สร้างเป็นวัดขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยเกิดจากนิมิตของคุณแม่สุจิตรา กับเรื่องราวเมืองวาโยนคร ว่าในสมัยหลังพุทธกาล สองร้อย กว่าปี ดินแดนแห่งนี้เคยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ ถูกขนานนามว่า วาโยนคร มีท้าวแสนชัยเป็นเจ้าเมือง ที่นำความรุ่งเรืองมาสู่ดินแดนแห่งนี้ แต่ด้วยภัยธรรมชาติ แล้วโรคระบาดครั้งใหญ่ ทำให้ดินแดนแห่งนี้ได้สาบสูญไป วัดห้วยน้ำซับ เป็นวัดที่มีพื้นที่กว้างไปจรดบริเวณอ่างเก็บน้ำลาดกระทิง โดยรอบมีต้นไม้ร่มรื่น กลางวัดมีถนนตัดผ่าน จึงแบ่งพื้นที่เป็นสองส่วนภายในวัด มีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่าง ส่วนที่โดดเด่นที่สุดภายในวัด ก็คือ พระมหาเจดีย์พระธาตุวาโย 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 เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำขนาดใหญ่ สูง สามสิบเก้า เมตร ฐานเจดีย์มีเส้นผ่าศูนย์กลางกว้าง ยี่สิบ เมตร เนื้อที่ภายในองค์เจดีย์ประมาณ สี่ร้อย ตารางวาหรือ หนึ่ง ไร่ ใช้งบประมาณในการสร้างทั้งสิ้นกว่า หกสิบ ล้านบาท เริ่มวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ภายนอกทรงเจดีย์พระธาตุวาโย เป็นเจดีย์ที่มีรูปลักษณะคล้ายกับเจดีย์ทรงระฆัง ที่แตกต่างจากเจดีย์ทั่วไปคือ มีองค์ระฆังซ้อนกันถึงสามชั้น แต่ละชั้นประดับด้วยสีกระเบื้องที่แตกต่างกันออกไป สามสี ทำให้ดูโดดเด่น องค์ระฆังชั้นล่าง ประดับด้วยกระเบื้องสีเหลืองทอง องค์กลางมีขนาดเล็กลง ประดับด้วยกระเบื้องสีน้ำเงิน ส่วนองค์ระฆังชั้นบน ประดับด้วยกระเบื้องสีขาว มีองค์ขนาดเล็กลดหลั่นกันไป ต่อจากองค์เจดีย์สีขาว เป็นป้องไฉน ปรี แล้วปรียอดตามลำดับ ไม่มีบัลลังก์เสาหาร และก้านฉัตร เหมือนเจดีย์ทรงระฆังทั่วไป รอบองค์ระฆังแต่ละชั้นนอกจากสีแตกต่างกันแล้ว ที่คอระฆัง และปากระฆังแต่ละองค์ยังประดับลวดลายดอกแบบไทยๆ ดูงดงามมาก องค์มหาเจดีย์ตั้งอยู่บนฐานทรงกระบอก ไทยทำเป็นซุ้มประตูทางเข้าทั้งสี่ทิศ แต่ละประตูมีบันไดพญานาคนำเข้าสู่เจดีย์ และโดยรอบเจาะเป็นช่องหน้าต่างเรียงรายกันตลอด ส่วนภายในองค์เจดีย์เป็นโถงขนาดใหญ่ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ โดยออกแบ่งเป็นชั้นๆคือ ชั้นที่หนึ่ง มีลักษณะเป็นโถงทรงกลมใหญ่ มีหน้าต่างใสที่ให้ความสว่างรอบทิศ สีภายในชั้นล่างเน้นสีเหลืองทองประดับด้วยลวดลายไทยที่สวยงาม เมื่อแสงไฟยิ่งกระทบทำให้ดูลวดลายเรืองรองสวยงามยิ่งขึ้น ตรงกลางมีเสาแกนกลางเจดีย์และเสารับคานลายล้อมกันแปดต้น เสาแต่ละต้นตกแต่งแตกต่างลวดลายแกะสลักดูอ่อนช้อยสวยงาม เสาแกนกลางประดิษฐานพระพุทธเจ้าปางยืนห้าพระองค์ เปรียบได้กับพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ประทับยืนหันหน้าออกจากเสา ทุกองค์มีลักษณะกำลังก้าวย่าง มีพุทธรูปองค์หนึ่งที่มีพุทธลักษณะที่แตกต่างจากองค์อื่น คือมีสีพระวรกายเป็นสีเทา มีพระหัตถ์ขวาอุ้มบาตร ส่วนพระหัตถ์ซ้ายยกขึ้นระดับเหนืออก ห้องโถงชั้นล่างนี้มีหน้าต่างโดยรอบ เหนือกรอบหน้าต่าง เป็นภาพเขียนสีน้ำมันที่เขียนถึงเรื่องราวของชาวเมืองวาโยนคร จากโถงชั้นล่างมีบันไดเวียนขึ้นไปยังชั้นกลางและชั้นบน เป็นบันไดเหล็กที่ค่อนข้างแคบและชันมาก อาจจะไม่เหมาะกับผู้สูงอายุ ภาพประวัติเล่าเรื่องราวชาววาโย เป็นภาพเล่าเรื่องราวในช่วงสงครามระหว่างไทยกับขอม ขณะที่ฝ่ายไทยเป็นฝ่ายเสียเปรียบขอม เจ้าขุนมูลนายท่านหนึ่ง จึงได้พาไพร่พลหลบหนีออกมา ในระหว่างนั้นเอง ท่านได้เกิดนิมิตขึ้นว่า มีเทวดาบอกให้ตั้งรกรากใหม่ที่ตรงนี้ ซึ่งเคยเป็นเมืองพญานาค ทำให้บ้านเมืองมีความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งต่อมาท่านได้สร้างเมืองวาโย จนกลายเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก ไม่ว่าทั้งด้านการค้าขาย ผู้คนผาสุก รักใคร่ในศาสนา ตั้งอยู่ในศีลธรรม เจ้าเมืองวาโยมีลูกสาวสามคน ลูกสาวสองคนแรกได้ออกเรือนไปพร้อมกันแล้ว พอถึงลูกสาวคนสุดท้อง กลับได้ลูกเขยที่มีนิสัยเล่นการพนันกินเหล้าเมายา จนเชื่อกันว่าการที่มีลูกเขยที่ไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรมนั้น มีส่วนทำให้บ้านเมืองเกิดภัยพิบัติ ผู้คนล้มตาย ทำการค้าใดก็ไม่เจริญ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีเทวดามาเข้าฝัน สองตายาย ผู้ที่อยู่ในศีลธรรม มีจิตใจเมตตา เคารพในพระพุทธศาสนา เทวดากล่าวให้สร้างวัดนี้ขึ้น เพื่อให้ชาววาโยได้กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง ส่วนชั้นที่สอง เมื่อขึ้นมาถึงชั้นที่สอง มีลักษณะห้องโถงกลางขนาดกลาง เสาแต่ละต้นประดับด้วยกระเบื้องสีน้ำเงิน ที่เสากลางมีคานรับเสา ยังคงประดับด้วยลวดลายอ่อนช้อย ชั้นนี้ประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆมากมาย ทั้งโดยรอบเสาแกนกลาง แล้วริมผนังด้านข้าง ชั้นนี้มีหน้าต่างกระจกใสโดยรอบ สูงจากพื้นขึ้นมา สามารถมองเห็นวิวอ่างเก็บน้ำลาดกระทิงได้อย่างชัดเจน ชั้นที่สาม เป็นชั้นบนสุดของมหาเจดีย์ ชั้นนี้เปิดให้ขึ้นชมในเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์ ชั้นบนนี้เน้นโทนสีขาว ตัดกับลวดลายประดับ แล้วองค์พระสีทองเป็นชั้นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆมากมาย และยังมีหน้าต่างสูงจากพื้นโดยรอบ ได้เห็นทัศนียภาพอ่างเก็บน้ำลาดกระทิงเป็นมุมกว้าง หลวงพ่อใหญ่ประทานพร หลวงพ่อใหญ่ประทานพร เป็นพระพุทธรูปประทานพรขนาดใหญ่ สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด องค์พระหน้าตักกว้าง ยี่สิบ เมตร มีความสูง ยี่สิบเก้า เมตร ใช้งบประมาณ สิบห้า ล้านบาท หลวงพ่อใหญ่ประทานพร ตั้งบนฐานไพทีที่ทำเป็นห้องโถงชั้นล่าง มีลักษณะเหมือนใต้ถุนอาคาร ชั้นบนเป็นองค์พระประดิษฐานอยู่กลางแจ้ง และขึ้นไปกราบสักการะจะขึ้นทางบันไดด้านหน้า ที่ตั้งอยู่ภายนอกอาคาร อนุสรณ์สมเด็จพ่อแสนคำฟ้า อนุสรณ์สมเด็จพ่อแสนคำฟ้า ตั้งอยู่ด้านหน้าของหลวงพ่อใหญ่ประทานพร เชื่อกันว่าสมเด็จพ่อแสนคำฟ้า เป็นผู้สร้างเมืองนครวายโยในอดีต ดูแลไพร่พลประชาชนให้มีความสุขอุดมสมบูรณ์ทั่วหน้า ต่อมาเมืองวาโยนคร ได้ถึงการสลายลงด้วยภัยธรรมชาติ สมเด็จพ่อแสนคำฟ้า ได้ให้ลูกหลานสร้างเมืองขึ้นมาใหม่อีกครั้ง โดยสร้างขึ้นจากวัดพระธาตุวาโย และขยายไปเรื่อยๆ ลูกหลานวาโยจึงพร้อมใจกันสร้างอนุสรณ์อสาวรีย์นี้ไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์สถาน เพื่อกราบสักการะระลึกถึงคุณท่าน พระพุทธไสยาสน์ พระพุทธไสยาสน์ สร้างในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีความยาว ยี่สิบ เมตร ประดิษฐานอยู่ภายในศาลา เป็นพระพุทธไสยาสน์นอน ตั้งอยู่บนฐานไพทีที่มีลวดลายพระพุทธรูปโดยรอบ ใต้ฐานพระองค์บรรจุอัฐิของคุณแม่สุจิตราพานทอง ผู้มีส่วนร่วมในการสร้างวัด หลวงพ่อปลดหนี้ หลวงพ่อปลดหนี้ เป็นพระพุทธรูปที่อยู่คู่วัดห้วยน้ำซับมาตั้งแต่การสร้างวัดในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยไม่ได้มีประวัติความเป็นมาแน่ชัด หลวงพ่อปลดหนี้เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ประดิษฐานนอกเหนืออาคารวิหาร ภายใต้ร่มเงาของต้นโพใหญ่ ทางด้านหลังพระธาตุเจดีย์ มีผู้คนศรัทธามากราบไหว้ ปิดทองและขอพรอย่างมากมาย ให้ความช่วยเหลือการปลดหนี้กันมาก โดยเฉพาะผู้ที่ทำธุรกิจการค้า มักขอให้ทำมาหากินได้คล่องตัวไม่ขัดข้อง อ่างเก็บน้ำลาดกระทิง อ่างเก็บน้ำในโครงการสืบเนื่องจากพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ใช้สำหรับการพัฒนาด้านแหล่งน้ำ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดไม่ใหญ่มากนัก ด้านสันเขื่อนมีความกว้าง หก เมตร ยาว สี่ร้อยเก้าสิบห้า เมตร สูง สิบจุดห้าศูนย์ เมตร นอกจากเป็นแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อเกษตรกรแล้ว ยังเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ สามารถเดินเล่นรับชมลมวิวได้ สิ่งที่น่าสนใจภายในวัด หนึ่ง พระมหาเจดีย์ สอง หลวงพ่อใหญ่ประทานพร สาม อนุสาวรีย์สมเด็จพระแสนคำฟ้า สี่ พระสังกัจจายน์ ห้า ปิดทองรอยพระพุทธบาท หก พระพิฆเนศ เจ็ด ศาลท้าวพญานาคราช